เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูวิธีการทำลูกชิ้นกันนะครับ แต่ไม่รู้ว่าผมพูดเนี่ยจะได้ยินเสียงหรือเปล่าเพราะว่าข้างในมันดังมากเลย ตอนนี้พนักงานของเรากำลังบดบดเนื้อหมูอยู่แล้วก็ผสมในอ่างบดอยู่มาดูกัน อันนี้จะเป็นขั้นตอน การผสมหมูการบด และผสมเครื่องปรุงต่างๆในอ่างนี้นะครับ บดด้วยนวดด้วยทำให้หมูเหนียวเราจะปั้นเป็นลูกได้ง่าย ตามมาสูตรดูกัน เดี๋ยวพอหมูได้ที่แล้วเราก็จะไปใส่เครื่องปั้น อันนี้เวลาเรานวดเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ที่เครื่องปั้นลูกชิ้น อ พอเนี่ยเรามีน้ำแข็งหล่อ หล่ออยู่รอบๆเพื่อให้มันเหนียวนะ
ไม่ได้ไม่ได้
เพราะว่าที่เราใส่น้ำแข็งเนี่ยต้องให้มันได้อุณหภูมิต้องให้ลูก <coughs> เนื้อหมูมันเย็น ไม่งั้นมันจะปั้นไม่ได้มันจะไม่เหนียว แล้วมันจะไม่เด้งด้วย น้ำน้ำถังแรกเนี่ยเราใช้อุณหภูมิที่หกสิบห้าองศา นะ หกสิบห้าองศา ถ้าร้อนเกินไปจะทำให้ลูกชิ้นแตกใช่ไหม
ประมาณเจ็ดสิบ
แล้วก็อ่างนี้ประมาณเจ็ดสิบองศา อ่าแล้วก็มีอีกอ่างหนึ่งอ่างสุดท้ายก็คือแปดสิบห้าองศา คืออ่างนี้แปดสิบห้าองศา จะรอให้จนสุกแล้วเธอถึงจะมา drop ด้วยน้ำแข็งที่อ่างนี้ นะเดี๋ยวเราจะเริ่มการปั้นกันแล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน stop ไว้ก่อน การเป็นการเช็คอุณหภูมินะครับ ว่าได้หกสิบห้าองศาหรือเปล่า อันนี้เราจะลอง test ดูก่อนว่าลูกชิ้นออกมาขนาดเท่าที่เราต้องการหรือเปล่า ถ้ามันได้เท่าขนาดที่เราต้องการเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะปั้นเลย โอเคแสดงว่าขนาดที่เราต้องการเดี๋ยวเราต้องปรับอีกนิดนึง ใหญ่ไปไหมเมื่อกี้นี้ใหญ่อะ เล็กไป เราจะเทสอย่างนี้ทุกรอบนะครับเพื่อให้ลูกชิ้นได้ขนาดที่เราต้องการ โอเคได้ขนาดที่เราต้องการแล้ว สามสิบอันนี้เราจะสุ่มตรวจว่า ขนาดลูกชิ้นที่เราต้องการได้ประมาณ ต่อกิโลได้ประมาณแปดสิบสองลูกถึงแปดสิบห้าลูกหรือเปล่านะครับ สามห้า